ครับ
นุ่มจริง ไอ้แก้วสีม่วงเยี่ยม
เฮ้ยทำไมมันนุ่มวะ
ยังไม่ได้เปิดเดิน
เฮ้ยไปเปิดรถไอ้อินเปิดได้ไงพี่
สองไงพี่
ไปเปิดแล้วอินเปิดได้ไงพี่
เฮ้ยพี่เล็กบินมาหัวเนี่ย
พี่เล็กกลับไปแล้วพี่เล็กกลับไปแล้วพี่เล็กกลับไปแล้ว พี่เล็กกลับไปแล้ว แกบอกแกไม่ว่างแกไม่ว่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงอะ
มาแล้วครับ
ยังไม่มายังไม่มา
มาแล้วมาแล้ว
ยัง
เอ้ย
เพิ่มมาต้องเสียตรงนี้
เออ
เนี่ยอันนั้นอย่างเงี้ย
สงสัยแกไม่มาแล้วแหละ สงสัยแกไม่มาแล้ว
เอาหัวหูเฉย
มาแล้วเสียงมาแล้วโอ้โหมาแล้วเว้ย เฮ้ยแกมาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้โหหางดิแม่ง ปัดปัดปัดเลยอ่ะ
โอ้โหมาแล้วเว้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ย
ไปก่อนนะ
โอ้โหแม่ง โอ้โห โอ้ไม่มีย้วยเลยเว้ย โอ้โหให้มันหยุดเป็นหยุดเอ้ย
โอ้เจ็บปวดเลย
โอ้ย
เข้ากอไปเลย
เฮ้ยเด็ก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  โอ้โห
แบกเดียว
โคตรเกิดเลย ไอ้เขาเวลาเข้าไปพอแล้วเขาไม่คิดนะไม่
เฮ้ยฟินหลังเท่ว่ะพี่ มันเห็นโคตรชัด
เนี่ยจะพักอยู่
พอทำสวย
สวยมากพี่
แม่งไปเมื่อไหร่วะน่ะ ดีนะลูก
แม่บอกลูกทำขายหน้าหมด
เออ แม่บอก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนึกว่าไปแล้ว
เรือไปแล้ว นี่แหละพี่เล็ก เฮ้ยเขาดูจังหวะเขาอะ
4 นาทีแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยพอแล้วพี่เล็กหมดแล้ว
เอ้ย
เก็บไว้พี่หมดแล้วพี่
พอแล้ว
ยังกำลังมัน
ถอย
หอมเลย
ตัดเด็ดไปด้วย
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวตัดพี่เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดลงเหอะ เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด โอ้ยสุดยอด โอ้โห ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย โอ้โห พี่ยามวิ่งหนีทำไมอ่ะ
เก่งกันเยี่ยมนี่ปิ๊ก
โหสุดยอดเลยพี่